สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนมาที่ สวนของพี่เขยผมนะครับก็เป็นพี่ของแฟนนะครับท่านออกมาจาก งานประจำนะครับแต่ก่อนทำงานอยู่ชลบุรี นะครับเกิดภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่และท่านก็ ลาออกจากงานประจำมานะครับบ่อนี้จะเป็นบ่อที่ท่านมีแต่เดิมอยู่แล้วถัดจากนั้น นะครับได้ติดปั๊มโซล่าเซลล์ครับที่อยู่บริเวณฝั่งด้านนู้นครับนู่นครับ ช่วงนี้เวลาในขณะนี้อยู่ที่ 17 นาฬิกานะครับมีแสงแต่ว่ามันเป็นแสงแดดที่อ่อนนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้โซล่าเซลล์ ทำงานนะครับตอนนี้เห็นไหมครับอันนั้นคือท่อที่ต่อออกมาเพื่อที่จะลงสระ นะครับพอลงสระเสร็จแล้วนะครับสระตัวนี้ก็จะเลี้ยงปลาเห็นไหมครับ นู่นนะครับปลาวิ่งเต็มเลยนะครับทั้งบัว ก็มีด้วยนะครับตามที่เห็น นะครับเมื่อเอาน้ำใส่สระนะครับก็จะมีหอยโข่งตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับลอยอยู่อันนั้นคือใช้เป็นท่อขนาด6 นิ้ว2ท่อนนะครับแล้วก็ทำคล้ายๆกับเป็นทุ่นลอยน้ำแล้วก็จะเป็นตัวที่ปั๊มน้ำขึ้นมาครับ ไล่ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นถังพักน้ำเพื่อที่จะใช้ในรูปแบบของคำว่าการเกษตรหรือถ้าไม่ใช้ในรูปแบบของการเกษตรก็จะดึงจากปั๊มตัวนี้เลยครับปั๊มหอยโข่ง2แรงครับ 1,500 วัตต์นี่ครับตอนนี้ท่านก็ สูบขึ้นมาอยู่นะครับอันนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับจะมีไฟเกษตรมาถึงนะครับ นี่กำลังปล่อยเดินสายไปครับนู่นนะครับไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก่อนหน้านี้ที่เรามาตอนแรกก็จะเห็นเป็นแค่การปลูกขนุนครับแต่ว่าตอนนี้ ผ่านไป2 เดือนครับหลังจากที่ผมไม่ได้มาท่านก็ได้ปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองแซมลงไประหว่างที่ขนุนจะโตนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันหน่อย ว่าเป็นยังไง นี่ครับขนุนที่ท่านได้ลงไปก่อนหน้านั้น มันเจอช่วงฤดูแล้งครับแต่มันก็โอเคอยู่นะครับ มีระบบน้ำครับเป็น ท่อ PE เป็นในเรื่องของน้ำหยดครับ ตอนนี้ข้าวโพดฟักทองกำลังจะ ได้ผลผลิตครับตามที่เห็นเลยพาทุกๆคนได้มาดูกัน นี่ครับโอ้โหเป็นยังไงครับ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ รอฟ้าฝนไม่ได้ครับก็เลย จำเป็นจะต้องสูบน้ำใส่นะครับ นี่ข้าวโพดสวยงามตามท้องเรื่องครับ ถ้าเรามีน้ำการเกษตรก็จะเป็นไปได้ เป็นชัยไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ตามที่เห็นเลย ฟักทองข้าวโพด ในขณะที่ขนุนครับนี่ที่เป็นพืชหลักที่ท่านได้ปลูกลงไปเพื่อที่จะให้มันได้ผลผลิต ก็นี่ครับปลูกพืชระยะสั้นลงไปก่อน ฟักทองก็จะเป็นฟักทองพันธุ์ บึงกาฬนะครับลูกเล็กๆนี่ครับ ลูกเล็กๆก็จะมีตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบนี้ครับอันนี้เราเรียกว่าบึงกาฬ นะครับ หน้านี้ราคาฟักทองค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับ แต่มันก็ออกไม่ค่อยมากนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นช่วงของฤดูแล้ง ตามที่เห็นครับ ตอนนี้ท่านก็ได้ ดึงน้ำครับดึงน้ำจาก การที่ใช้โซล่าเซลล์นะครับมาพักไว้ที่สระเลี้ยงปลาถัดจากนั้นก็ ใช้ หอยโข่งครับดึงขึ้นมาเพื่อที่จะปล่อยใส่ข้าวโพดปล่อยใส่ ฟักทองนี่ครับ ฟักทองก็เริ่มที่จะออกลูกมาแล้วนะครับ เล็กๆครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคเลยทีเดียวครับวันนี้พาทุกคนได้มาติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะครับเมื่อได้ออกมาจากคำว่างานประจำมาทำเกษตร ข้าวโพดก็กำลังจะออกครับ อีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับน่าจะเก็บได้ ตามที่เห็นเลย เดินมาดูกันฝั่งด้านนี้ นี่ครับ กำลัง ขุดให้น้ำมันไหลไปยังจุดที่ต้องการอยู่นะครับ นี่ครับพาทุกคนได้มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างครับกับการที่ออกจากงานประจำมาแล้วทำอะไรนะครับหลายคนก็สงสัย ตอนนี้ครับ อันนี้คือบริเวณที่ มันแห้งนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการเปิดน้ำใส่เห็นไหมครับ ใบมันเหี่ยวๆเนี่ยแต่ว่าลูกก็เยอะอยู่นะครับ ไม่น้อยอยู่ครับนี่ มองไปก็มีแต่ลูกฟักทองกองกันอยู่นะครับ มันขาดน้ำครับถ้ามีน้ำมาเนี่ยผมว่าลูกน่าจะโตเร็วนะครับ ใช้ได้อยู่ ตามที่เห็นข้าวโพดก็รอน้ำอยู่ นี่ครับบริหารจัดการน้ำ เอาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น เทพน้ำหยด มันช้าครับก็เลยต้องเนี่ยครับสูบจากหอยโข่งปล่อยลงมา ทางนู้นเป็นที่สูงก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆไล่ไล่ไล่ลงมา เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลูกเยอะถือว่าเยอะอยู่นะครับ มองไปครับ ฟักทองเห็นไหมครับลูก ด้านนู้นถือว่าเยอะอยู่กองกันอยู่ด้านล่างอันนี้ก็ใช่นะครับนี่ มองไปทางด้านนู้นโอ้เยอะอยู่ครับ ผลผลิตน่าจะใช้ได้ครับ โอเคครับวันนี้พาทุกคนมาติดตามนะครับหลังจากที่ ตอนนั้นได้เจาะบาดาลแล้วก็ติดชุดโซล่าเซลล์ครับตอนนี้ ปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองน้ำที่เห็นครับนู่นนะครับระบบแทงน้ำ ก็ยังคงใช้ได้อยู่ นะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าเมื่อผ่านไป 2-3 ปี ขนุนจะเป็นอย่างไรแล้วก็ในช่วงที่เอาฟักทองออกจะปลูกอะไรลงไปยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็หนุนครับปล่อยน้ำลงมาอยู่ สวัสดียามเย็นๆครับพาทุกคนมาติดตามกัน ไม่ได้ปลูกหญ้าปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลยไหมผมมาปลูกหญ้าขายเลยครับ
ทางนี้จ้ะ
เอาฝั่งนี้มาครับ
ครับนี่คือหญ้าแพงโกล่าเขา
ออนใช่ใช่ แพงโกรา